สวัสดีค่ะ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบ real ๆจาก Hitachi และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวไมโครเวฟจาก Hitachi ค่ะ รุ่น HMR-M2001 ซึ่งมีความจุ 20 ลิตร และมีกำลังไฟ 700 วัตต์ค่ะ รุ่นนี้ใช้การควบคุมแบบ manual หรือลูกบิดในการควบคุมความร้อน และเวลาในการอุ่นอาหาร มาในสีขาวเรียบสะอาดตาที่จะช่วยเพิ่มความโมเดิร์นให้ครัวของคุณค่ะ ด้ามจับประตูมีความแข็งแรงคงทนต่อการใช้งาน ภายในตู้มีการเคลือบสีขาวให้คุณสามารถมองเห็นสิ่งสกปรกได้ง่าย วิธีการทำความสะอาดก็ง่ายค่ะ แค่ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดก็สะอาดหมดจด ไม่ต้องออกแรงขัดค่ะ ประตูไมโครเวฟผลิตจากกระจก Tempered Glass นอกจากจะสวยเกินราคาแล้วยังป้องกันความร้อนได้ดีเยี่ยม ป้องกันรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าจากไมโครเวฟ และวัสดุก็มีความแข็งแรงคงทน สามารถใช้งานได้ยาวนานค่ะ ไมโครเวฟฮิตาชิรุ่นนี้สามารถปรับระดับความร้อนได้ 5 ระดับ ด้วยปุ่มลูกบิดอันบน เริ่มตั้งแต่ความร้อนระดับ low หรือระดับต่ำสุด ระดับ medium low ซึ่งกำลังดีต่อการละลายน้ำแข็งในอาหารที่เพิ่งเอาออกจากช่อง freeze มา ระดับ medium ระดับ medium high และระดับ high ซึ่งเป็นความร้อนสูงสุดค่ะ สิ่งหนึ่งที่ชอบมาก ๆ นะคะ คือปุ่มลูกบิดหมุนง่ายมากค่ะ รู้สึกได้ถึงความกระชับทนทาน ใช้งานได้นานแน่นอน ความอร่อยต้องมาพร้อมความปลอดภัยนะคะไมโครเวฟฮิตาชิรุ่น HMR-M2001 มาพร้อมฉนวนป้องกันการลุกไหม้มากถึง 5 จุด ซึ่งเป็นฉนวนที่ผลิตจากพลาสติก V0 ไม่ลามไฟ เจอร้อนแค่ไหนก็หายห่วงค่ะ มีเซ็นเซอร์ที่คอยดูแลและตัดการทำงานทันทีเมื่ออุณหภูมิภายในเครื่องเกิน 120 องศาเซลเซียส ซึ่งเหมาะกับในวันที่เรายุ่งๆ แล้วอุ่นอาหารทิ้งไว้ และอาจจะไม่ว่างคอยเฝ้าหน้าเครื่องตลอดเวลานะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการลุกไหม้เกิดขึ้น หรือว่าเราเผลออุ่นช้อนส้อมเข้าไปด้วยเนี่ย แล้วเกิดประกายไฟ ระบบก็จะตัดการทำงานทันทีค่ะ ไมโครเวฟรุ่นนี้มีถาดรองกันน้ำไหลเข้าเครื่อง หากน้ำไหลเข้าตัวเครื่องอาจทำให้ไมโครเวฟเกิดการช็อตได้ ไมโครเวฟฮิตาชิได้รับการรับรองจาก RoHS ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ใช้กันในสหภาพยุโรป ว่าผลิตจากวัสดุที่ไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานและสิ่งแวดล้อมค่ะ ไมโครเวฟฮิตาชิรุ่น HMR M2001 สะดวกใช้งานง่าย มาพร้อมความปลอดภัยที่คุณและครอบครัวมั่นใจได้ ผลิตจากวัสดุที่ทนทานต่อการใช้งาน จนกล้ารับประกันแมกนีตรอน หรือแผ่นแม่เหล็กยาวนานถึง 5 ปีเต็มไปเลยค่ะ
Hitachi, inspire the next.